สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะ เป็นเจ้าของร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็ทำระบบ TSW กับครูสิตาค่ะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันสิ่งดีๆ เช่นเคย มาแบ่งปันวิธีเขียนคอนเทนต์พี่น้อง เขียนคอนเทนต์อย่างไรนะคะ ให้ไม่มีวันหมด ใช้ได้ตลอดค่ะพี่น้องนะคะ ฮู้แค่สี่เทคนิคนี้ก็สามารถเอาไปเขียนได้ตลอด บ่มีทางตันจ้ะพี่น้อง ผู้ใดที่ขายของออนไลน์ หรือว่าสร้างตัวตน หรือว่าเฮ็ดเพจนะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ บ่รู้ว่าสิเขียนแบบใด บ่รู้ว่าสินึกว่าสิเขียนอีหยัง เขียนบ่ออก นึกบ่ออกนะคะ พี่ญาญ่ามีสี่เทคนิคนี้มาฝากค่ะ ผู้ใดได้เอาไปเฮ็ดนะคะ ผู้นั้นจะมีคอนเทนต์เขียนตลอดปีตลอดชาติค่ะพี่น้อง บ่มีวันหมดค่ะนะคะ เทคนิคที่ 1 นะคะ คิดนะคะ ให้เรารู้สึกค่ะ รู้สึกว่าเฮานี่เป็นนิตยสารเล่มหนึ่งค่ะพี่น้อง ให้รู้สึกว่าเฮาเนี่ยเป็นแมกกาซีนค่ะ เป็นแมกกาซีนนะคะ คือเป็นนิตยสารเล่มหนึ่ง ถ้าเฮาเป็นนิตยสาร <laughs> อย่าอย่างนะ ถ้าเฮาเป็นนิตยสารเล่มหนึ่ง เฮาสิรู้สึกเลยว่าเฮาสิมีคอนเทนต์หลากหลายค่ะ ในนิตยสารนั้นจะมีสุขภาพ การออกกำลังกาย แฟชั่น อาหารเสริม หรือแม่และเด็กอย่างเงี้ยค่ะ มีมากมายเลยค่ะ นิตยสารเล่มหนึ่งจะมีคอนเทนต์เยอะแยะไปหมด เวลาเฮาเอานิตยสารมาเปิดเห็นบ่ เฮาสิเห็นว่ามันมีคอนเทนต์มากมายนะ มีเยอะ มีหลากหลายค่ะพี่น้องนะคะ เอ้า ทำไมนิตยสารมันจะมีหลากหลาย เขียนบ่หมด ถ้าเฮารู้สึกว่าเฮาเป็นนิตยสาร เฮาเป็นแมกกาซีน เฮาก็รู้สึกว่า เฮ้ย เฮาก็สามารถที่จะเขียนคอนเทนต์ออกมาได้ตลอดค่ะพี่น้องนะคะ บางคนอาจจะบอก เอ้ย กำลังขายอาหารเสริมอย่างเงี้ย เราก็ออกมาเขียนได้นะคะ เขียนคอนเทนต์ต่างๆ ให้มันเหมือนกับแมกกาซีน ให้มันเหมือนกับนิตยสาร คือหลากหลายค่ะพี่น้อง เอามาพลิกแพลง พลิกแพลงนะคะ พลิกแพลง เอาเหตุการณ์ในปัจจุบัน เหตุการณ์ในอดีตมาเขียนมาปรับประยุกต์ใช้ในเหตุการณ์นี้ค่ะพี่น้อง ยิ่งมีโควิดมานี่ เฮายิ่งมีคอนเทนต์ขายเขียนได้ตลอดค่ะพี่น้อง นั่นแหละคือข้อแรกเลยให้รู้สึกว่าเฮาเนี่ยเป็นแมกกาซีน เป็นนิตยสารเล่มหนึ่งค่ะ เฮาสิเขียน เฮาสินึกออกได้ตลอดนะคะ บ่มีว่าสิตัน บ่มีว่าสิหมด เพราะว่าในนิตยสารนั้นมันจะมีหลากหลาย ทั้งการออกกำลังกายนะคะ การกินเพื่อสุขภาพ อุ้ย เสื้อผ้าหน้าผมมีหมดค่ะพี่น้องนะคะ เทคนิคที่ 2 ค่ะ เทคนิคที่ 2 ก็คือ เอาปัญหาที่ลูกค้าเขียนมาถามเฮาค่ะ เอาปัญหาที่ลูกค้าเขียนมาถามเฮานะคะ มาเป็นคอนเทนต์ค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าเฮานะคะ เป็นแม่ค้าออนไลน์ หรือว่าเฮาขายของออนไลน์นะคะ หรือเฮาเปิดเพจมาสักระยะหนึ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชต้นอ้อนะคะ คือเฮา เปิดเพจมาสักระยะหนึ่งหรือว่าเฮาขายของมาสักระยะหนึ่งเฮาสิมีคนเขียนนะคะคนเขียนหรือคนติดตามเขียนมาถามว่าพี่คะพี่ขายอาหารเสริมตัวนี้น้องเป็นภูมิแพ้น้องเป็นเบาหวานอยู่เนี่ยสามารถที่จะกินได้ไหมทานได้ไหมเอามันก็จะมีคนเขียนมาถามหรือบางคนบอกว่าพี่คะถ้าเป็นความดันเนี่ยสามารถที่จะกินกาแฟตัวนี้ได้ไหมหรือพี่คะถ้าหนูเป็นโรคนั้นโรคนี้หนูกินได้ไหมอ่ะเขาเขียนมานะคะเขาเขียนมาถามเฮาก็เอาการที่ลูกค้าเขียนมาถามปัญหาที่ลูกค้าเขียนมาถามเนี่ยเอามาเป็นคอนเทนต์ค่ะเขียนได้ตลอดเลยค่ะเอามาเขียนนะคะยิ่งคอนเทนต์ที่มาจาก
เราไม่ต้องเข้าไปแบบไปถ่าย
เรื่องจริงอ่ะมาจากปากของคนจริงๆแบบลูกค้านะคะเอามาเขียนคนก็จะให้ความสนใจมากค่ะมันจะได้รับความสนใจมากมายหรือแม้แต่ลูกค้าเขียนมารีวิว
ถ่ายมันจะได้ แล้วมันออกไปทางประตูทำไมอ่ะ
ลูกค้าเขียนมารีวิวค่ะว่าพี่คะกินกาแฟตัวนี้แล้วนะคะจากที่หนูเคยเป็นไมเกรนนะคะตอนนี้ไมเกรนหายค่ะไมเกรนหนูหายเลยค่ะพี่สุดยอดมากขอบคุณกาแฟของพี่มากๆนะคะนะเราก็เอานะคะตัวเนี้ยมาเป็นคอนเทนต์เขียนได้ว่าเฮ้ยนะว่า
ออกไปทางประตูดิ
เป็นไมเกรนก็สามารถที่จะกินตัวนี้แล้วหายและก็สุขภาพดีขึ้นเราก็มาเขียนได้หลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นปัญหาจากลูกค้าเขียนมาถามเราหรือเราขายเสื้อผ้าอยู่เนี้ยลูกค้าเขียนมาถามว่าพี่คะถ้า เป็นหุ่นแบบนี้ไซส์แบบนี้นะหรือหนูผอมหนูอ้วนอย่างเงี้ยหนูต้องใส่แบบนี้ได้ไหมใส่แบบนี้จะดูดีไหมอย่างเงี้ยเขาเขียนมาถามเราอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอามาเป็นคอนเทนต์ได้ว่าเฮ้ยจะอวบอันขนาดไหนก็สามารถใส่ชุดไทยได้ชุดไทย skinny มันสามารถยืดได้ถึงเอว50นะเห็นไหมเราก็สามารถที่จะบอกลูกค้าเอามาเป็นคอนเทนต์ของเราได้นะคะหรือบางคนบอกว่าอุ๊ยเนี่ยใส่แล้วมันจะเป็นยังไงใส่แล้วนะคะมันสวยทุกคนเพราะว่ามันรัดรูปมันเป็นผ้าแบบ skinny อย่างเงี้ยเนี่ยก็คือการที่เราเอาสิ่งที่ลูกค้าถามนะมาเขียนเป็นคอนเทนต์เราก็จะมีคอนเทนต์หลากหลายคอนเทนต์ที่ออกมาจากความจริงนะและคนก็ให้ความสนใจนะนั่นคือวิธีที่2นะเราปัญหาที่ลูกค้าเขียนมาถามเรามาเป็นคอนเทนต์เราก็จะมีใช้ได้ตลอดค่ะทุกคนค่ะนะคะข้อที่3ค่ะ ข้อที่3นะคะให้เรานะคะไปดูจาก คนสำเร็จนะคะเพจคนสำเร็จที่เขามียอดวิวเยอะที่คนติดตามเยอะนะคะทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศนะไปดูต่างประเทศหรือในประเทศเขาเขียนแบบไหนเขาคิดแบบไหนนะคะเขา เขียนแต่ละคอนเทนต์ออกมาแบบไหนให้เราเอามาดัดแปลงพลิกแพลงเป็นของเราเอง adapt apply ไม่ได้ copy มาทั้งด้นแต่เอามา adapt apply เป็นตัวของเราเป็น unique เป็นตัวของเราเป็นฉบับของเราเห็นไหมเราอาจจะเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้คอนเทนต์ให้มันดูดีให้มันดูเหมาะกับเราเหมาะกับเพจของเราเหมาะกับอาหารที่เราขายเหมาะกับสิ่งที่เราขายสิ่งที่เราทำเห็นไหมคะว่าเราก็จะได้คอนเทนต์ที่หลากหลายและที่สำคัญนะคะได้มาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จก่อนเราและเราก็ ก๊อปปี้มาแต่ไม่ได้ก๊อปปี้ทั้งด้นเอามาดัดแปลงเป็นฉบับของเราเห็นไหมคะมันง่ายมากแค่เราไปดูนะไปดูเพจในต่างประเทศหรือว่าในประเทศที่เขานะประสบความสำเร็จแล้วก็เอามาทำเป็นของเรานะคะข้อสุดท้ายเลยค่ะข้อ4นะคะ
เอามาตัด
ให้เราเปลี่ยนแคปให้เราเปลี่ยนนะคะให้เราเปลี่ยนแบบการทำคอนเทนต์ ให้เราเปลี่ยนแบบการทำคอนเทนต์อย่างเรามีอยู่คอนเทนต์หนึ่งอย่างเงี้ย
เอานี่ขามันดี
เรามีอยู่คอนเทนต์หนึ่งอย่างเงี้ยเราเคยทำเป็นรูปภาพแบบเนี้ยเราก็จะได้คนติดตามที่เขาชอบในรูปภาพแต่เราเปลี่ยนมาเป็นวิดีโอแทนเปลี่ยนมาเป็นวิดีโอแต่ใช้คอนเทนต์อันเดิมนี่แหละมาเป็นวิดีโอนะคะคนที่เขาชอบวิดีโอเขาก็จะมาติดตามเราและเราเปลี่ยนจากวิดีโอมาเป็นบทความทีเนี้ยคนที่เขาชอบอ่านบทความเขาก็จะมาติดตามเราเห็นไหมคะว่าเราสามารถเปลี่ยนคอนเทนต์หนึ่งให้มันหลากหลายโดยที่เราไม่ต้องคิดคอนเทนต์ใหม่เราคอนเทนต์ที่เราคิดได้อันนึงเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นรูปภาพมาเป็นวิดีโอมาเป็นบทความแล้วก็เอามาไลฟ์แบบนี้ได้เห็นไหมคะว่ามันสามารถที่จะพลิกแพลงได้มันสามารถที่จะทำได้ทำให้เราเจาะกลุ่มลูกค้านะคะที่แตกต่างที่หลากหลายได้นะคะโดยที่ไม่ซ้ำกันเลยเราสามารถที่จะทำคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์ให้กับผู้คนได้นะคะโดยที่ไม่มีวันหมดค่ะทุกคนคะถ้าเราเอา4วิธีนี้ที่พี่ญาญ่ามาแบ่งปันนะคะเอาไปเขียนคอนเทนต์ของเราเราสามารถเขียนได้ตลอดปีนะคะเขียนได้ตลอดเลยอ่ะไม่มีวันหมดนะคะเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นนะนิตยสารเล่มหนึ่งเราก็แล้วก็เอาปัญหาจากลูกค้าที่เขียนมาถามเราเอามาเป็นคอนเทนต์แล้วก็ดูจากคนสำเร็จก๊อปปี้เข้ามาแต่ไม่ได้ก๊อปปี้ทั้งด้นเอามาดัดแปลงพลิกแพลงเป็นของเราเองนะคะแล้วก็4ก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนรูปแบบการทำคอนเทนต์ให้หลากหลายนะคะมันก็จะทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ทำคอนเทนต์นะคะไม่มีทางตันถ้าเราได้4วิธีนี้ไปทำเราจะไม่มีนะคะไม่มีทางตันในการคิดคอนเทนต์เราจะคิดคอนเทนต์ได้แบบจวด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 เลยพี่น้องนะคะลองเอาไปทำดูทุกคนคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันสิ่งดีๆเช่นเคยนะคะและวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่วันหน้าจ้าไปแล้วค่ะ